มีเรื่องเล่าให้ฟังค่ะ ตัวนี้น้องถุงเงินนะจ๊ะ เมื่อวานน้องไม่สบายค่ะ เพราะว่าอยู่ดีๆฟันน้องก็ไปติดอยู่ที่กรงนะคะ ไม่รู้ว่านานแค่ไหน เข้าไปเจอน้องก็อยู่ในท่านั้น แล้วทีนี้ก็พยายามจะดึงออก เขาก็เอาฟันออกจากกรงไม่ได้นะคะ กรงของเรามันจะเป็นตะแกรงเนาะ จะมีช่องเล็กๆอะค่ะ แล้วน้องก็เอาจมูกมุดเข้าไป แล้วฟันหน้าเขาก็ไปเกี่ยวอยู่ตรงซี่กรงนะคะ ก็ดึงไม่ออก คงจะอยู่ท่านั้นน่ะ สักระยะหนึ่งแล้ว พอพยายามช่วยน้องจนดึงออกมาได้เนี่ย เขาก็กินอะไรไม่ได้เลย น่าจะปวดฟันแล้วก็เจ็บปากมากนะคะ เพราะว่าดูเหมือนจะช้ำๆด้วย ทีนี้ก็กังวลกันว่า เอ้ยน้องจะกินได้ไหมนะ เพราะว่าเมื่อวานตั้งแต่ช่วยออกมาก็เอาแต่นอนเป็นก้อนกลมๆ ไม่ยอมกินอะไร น้ำก็กินไม่ได้ เอาแต่นอนแล้วก็ไม่วิ่งเล่น ปกติน้องจะเป็นตัวที่ซนมากๆนะคะ ซนสุดๆ ในพี่น้องของเขากับถุงทอง ส่วนตัวนี้น้องถุงเงินนะคะ เป็นลูกแม่ข้าวตู แล้ววันนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ วันนี้ก็เริ่มกินได้แล้วนะจ๊ะ เริ่มกินหญ้าได้ประมาณสิบกว่ายอดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็โล่งใจได้แล้วจ้ะ เพราะว่าน้องเริ่มกินหญ้าเองได้แล้วนะคะ